สมทุนอีกหนึ่งหมื่นบาท
คือถ้าคนต่อไปโน่มาช่วยอีกคิดว่าน่าจะ เจมส์ตอนนี้ตาตาเป็นผู้ถูกประมูลแล้วครับ
เอาผมเลยเหรอครับ
วันนี้มีอะไรมาบ้างครับ
คือเนี่ยครับเป็นเสื้อที่ผมใส่ประจำก็อยากให้ทุกคนได้ใส่นอนแต่ว่าผมมีเลทผมมีเลทเลทเลทเงินครับผม มีหรือเปล่าครับพี่อ๋อมี
มีอะไรบ้างนะครับ
มีข้างในข้างในข้างใน
มีเสื้อที่ใส่ประจำนะคะ
อ่ะพี่ใบช่วยถือเสื้อไว้
แล้วก็นี่คือ อุ๊ย ข้อมือว่ะเฮ้ยเขียนว่าจิรายุใช่ไหม ตั้งศรีสุขชื่อและนามสกุลเป็นเส้นเลยจ้า ใส่ก่อนได้ไหมจ้าตัดหน้าก่อน
คืออันนี้จริงๆแล้วมีนานแล้วครับแต่ว่าเก็บไว้เสียดายไม่เคยใส่ครับผม
เอางานเสียดายมาด้วย
ใช่ ใช่ครับก็เลยแต่ว่ารอบนี้ก็เอามาประมูลครับ
อืมจริงๆคือเป็นของรักแหละปกติของรักอย่างนี้ค่ะพี่อ้อมบางทีกลัวเก่าเนาะใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับก็เลยเก็บไว้ <laughs> ไม่เคยใส่เลย
พี่อ้อมสนใจไหมคะ
แต่ว่ามีชื่อมีชื่อครับลองดูลองดูได้ อ่า
อยากได้ไปซะทุกอย่างเอาจริงก็ แล้วมีเสื้อ
อ่ะไม่เป็นไรแต่เขียนว่าจิรา
แล้วเสื้อตัวนั้น
อ่าครับ
ยุใช่ไหมแล้วก็นามสกุลของน้องเจมส์ตั้งศรีสุข
ตั้งสีสูง แล้วตัวนั้น
ครับผม
มีนี่ด้วย
จะดูค่อนข้างเก่านิดนึงครับเพราะว่าใส่บ่อยมาก
ใส่บ่อยด้วย
ใช่ครับ
นี่ใช้จริง
ผ้านิ่มเลยค่ะเนี่ยน้องเจมส์บอกเอาไปใส่นอนสบายเลย
ครับผม
โฆษณากันสุดฤทธิ์อ่ะเริ่มต้นที่หนึ่งพันบาท
อ่ะ
สองพันอ่ะสองหมื่นพี่ผมปนัดดา
ดรบุ๋มปนัดดากับสบู่เบนเน็ตสองหมื่นบาทโฆษณาขนาดนี้ที่จ่ายห้าหมื่นเลยไหมเฮ้ย นี่พูดขนาดนี้นี่ห้าหมื่นไหมอ๋อเหรออ๋อเห็นเห็นเห็นตามรถอยู่นึกว่าเป็นของบุ๋ม
สู้ไม่สู้สองหมื่นบาทสามหมื่นบาท
สามหมื่นไปแล้วนะคะ
โอ้
มีเสื้อสองตัวแล้วก็มีเลสข้อมือแล้วก็จะมีน้องเจมอะไรดีเมื่อกี้พี่โตโน่เขากอดไปแล้ว
อยากได้อะไรก็ให้ครับผม
อยากได้อะไรเจมให้หมดเลย
อ่า
กุญแจห้อง เหมือนโน่เลยเมื่อกี้ นะคะสามหมื่นแล้วใช่ไหมคะเมื่อสักครู่นี้
ครับ
ค่ะสามหมื่นแล้วนะคะ
มีใครจะ
มาไหมมา
ขยับมันขึ้นมาไหมคะ หรือว่ารอจากประมูลของน้องมาลิ
อืม
สามหมื่นครั้งที่หนึ่ง
ผมเงียบกริบเลยนะวันนี้ครับ
สู้ไหมจ๊ะ
ตอนนี้ผมเริ่มแบบ
สามหมื่นครั้งที่สอง เท่าไหร่นะคะ
สามหมื่นห้าครับ
สามหมื่น
สามหมื่นห้
สามหมื่นห้า
ห้า
า
อ่า
มันไม่เงียบหรอกค่ะมันยังคงไป
สามหมื่นห้า
อ่า
นิ่มๆเขาต้องคิดกันเยอะๆ
เราไปนิ่ม
มาอีกไหม
เราก็เริ่มตามไม่ดีด้วยเท่าไหร่คะ สี่หมื
สี่
ๆสี่
่น
หมื่น
หมื่นครับ
เพียงพูดคำเดียวว่ามันดูเงียบๆมันก็กระเถิบขึ้นมาสี่หมื่นแล้วนะคะ
กดแน่นๆอีกหนึ่งทีครับ
กอดแน่นๆอีกหนึ่งทีด้วยนะคะ
เออ สี่หมื่นครั้งที่หนึ่ง
สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้าครับ
สี่หมื่นห้า
นะคะ ใส่กันเพลินเลยล่ะสี่หมื่นห้าเนี่ย
ของผมนี่ไปกันแบบนิ่มๆนะครับ
สี่หมื่นห้าครั้งที่หนึ่ง
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นแล้วครับ
โอ้น้องเจมบอกทำอะไรกับน้องเจมก็ได
ของเขาเจม้เจมก็จะเป็นสายนิ่มค่ะเขาจะค่อยๆค่อยๆห้าหมื่นแล้วนะคะ
อ่า สายนิ่มสายนิ่ม เราจะมากันอย่างนิ่ม
ห้าหมื่นครั้งที่หนึ่ง
อยู่ๆอยากจะเพิ่มโดยอัตโนมัติก็ได้นะคะจากห้าหมื่นเป็นหกก็ไม่ว่านะคะ
ห้าหมื่นครั้งที่สอง
ดรบุ๋มมาหน่อยไหมคะดรบุ๋ม อ๋อตัดราคาอย่างเดียวเยี่ยม
ห้าหมื่นครั้งที่สามเอาพี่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 
ห้าหมื่นห้า
ห้าหมื่นห้า
ๆห้าหมื่นห้าครับเออ
เมื่อมีการกล่าวว่าห้าหมื่นห้าแล้วเราจะเพิ่มไหมคะ
เรามา
มัวแต่ถ่ายรูปด้วยอ่ะเออฮัลโหลฮัลโหลเมื่อกี้บอกห้าหมื่นห้าแล้วค่ะจะเปลี่ยนเป็นหกไหมคะ
ปรึกษาอยู่ปรึกษาอยู่ครับ ปรึกษาอยู่ปรึกษาอยู่
ไม่สนใจแล้วอ่ะ ถ่ายรูปนิ่มเลย
ห้าหมื่นห้าใช่ไหม
หกเอากลับมาสนใจแล้วเป็นหกหมื่นนะคะ
หกหมื่นครับ ขอบพระคุณมากครับผม
พอใจหรือยังคะ
หกหมื่น
อุ๊ย ผมพอใจตั้งนานแล้วครับ
ครั้งที่หนึ่ง
หกหมื่นครั้งที่หนึ่ง ให้น้ำทะเลออกควรจะเพิ่มหกหมื่นสอง
หกหมื่นครั้งที่สอง
หกหมื่นครั้งที่
หกหมื่นห้า ใช่ไหมคะหรือมีไว้หูฝาก
ไหน ใคร
หกหมื่น หกหมื่นห้าถูกแล้ว
หกหมื่นห้าครับ
หกหมื่นห้าโดยท่านเดิมที่หกหมื่นหกหมื่นนั่นแหละ
ครับ
อ่ะหกหมื่นห้าครั้งที่หนึ่งหกหมื่นห้าครั้งที่สองหกหมื่นห้าครั้งที่
คือ
จบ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 
สา ม
อยากคือขึ้นขึ้นมานิ่มๆนะครับขึ้นมาแล้วก็ขึ้นขึ้นเอง
เออ มันก็ไปเรื่อยๆเลย
เชิญด้านบนเวทีเลยค่ะ
อะไร ทั้งเราถึงขั้นงงกันเลยทีเดียวมันไปเบาๆ
เลยรีบนับเลยค่ะ
รัวๆเลยนะคะค่อยๆเราจะหลีกทางให้ท่านเดินอย่างช้าๆสบายๆไม่ต้องรีบค่ะท่านผู้มีอุปการะคุณโปรดทราบ เชิญค่ะ
ขอบพระคุณมากเลยนะคะ เลย
เอางั้นเพิ่มเงินไหมคะป้านี่หกหมื่นห้าเข้าใจว่าเสื้อแค่สองตัวนะคะสร้อยไม่เอา
ไม่ค่ะ คุณป้าบอกว่าถ้าเกิดว่ารู้ว่าสร้อยด้วยจะให้เงินเยอะกว่านี้อีก ให้เจ็ดหมื่นละกัน
ชีวิตดีดี เฮ้ยเจมส์ของสักทีเถอะ เพิ่มอยู่คนเดียวเลยอ่ะเพิ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปเรื่อยๆเพิ่มจนคนอื่นตามไม่ไหวเลยอ่ะ
ขอบคุณนะคะอนุโมทนาบุญด้วยค่ะ ขอบคุณน้องเจมส์นะคะ
ขอบคุณเจมส์นะคะและเจมส์เนี่ยยังไม่หมดเท่านี้นะคะเดี๋ยวจะเดินถือกล่องให้เราด้วยเพราะคุณก็เต็มที่กับเรามากๆกับน้องพรีมนะคะ